วันนี้โดนคุณผู้ชมโดนมาก เวลาแข่งบาสช่วงพักครึ่งเขาจะให้ เรียกคนดูนะฮะลงมาชูตจากครึ่งสนาม ซึ่งมันยากมากเขาบอกว่าถ้าเกิดชูตลงรับเงินรางวัลไปเลย3,300,000 บาท ที่ให้เยอะเพราะมันยากมากๆ1ในล้านถึงจะทำได้ต้องเก่งและทั้งเฮง ล่าสุดคุณผู้ชมครับที่ LA ฮะมีชายคนหนึ่งลงไปจะได้3,300,000 บาทหรือไม่ชมครับ นี่ครับหนุ่มที่ได้ลงมาลุ้นโชคนะฮะเจโรอาโคบาครับอายุ 30 นะฮะพิธีกรในสนามก็ประกาศคุณคะจะยิงท่าไหนก็ได้นะคะแต่ต้องยิงจากครึ่งสนามเท่านั้นนะคะทีเดียวคุณผู้ชมครับโอกาสเดียวถ้ายิงลงรับไปเลย3,300,000 บาทจากครึ่งสนามครับ โอ้โหเจโรหนุ่มวัย 30 ครับรับไปเลย3,300,000 บาทจากการยิงจากครึ่งคอร์ตบาส ยิงแบบนี้ต้องเก่ง 60% แล้วโชว์อีก 40% นะครับโอ้โห แล้วก็ล่าสุดน่ารักจริงๆได้เงินก็เอาไปซื้อรถให้คุณแม่เรียบร้อย นี่โหสุดยอดทำท่าอย่างนี้